สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ นี่ก็คือ แอปที่มาดามแอนเอาไว้ใช้ดูหุ้นนะคะ ใช้ดูกราฟ ใช้ดู ราคาแต่ละวันนะคะเพื่อนๆนี่พอกดเข้ามามันก็จะมีเยอะเลยค่ะ นี่ก็คือหุ้นที่ มาดามแอนเลือกมาเก็บไว้ลงทุนนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดแอปมาใหม่เนี่ยยังไม่มีหุ้นเพื่อนๆก็มาที่ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ไปหาหุ้นได้อย่างเช่น เราดูชื่อย่อของหุ้นแล้วนะคะเราก็มาพิมพ์เลย เราอยากดู Google นะคะ Google นะคะเพื่อนๆ มันก็จะขึ้นมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะเราก็กดเข้าไปนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 236 นะคะเพื่อนๆ แอปนี้จะเป็นแอปฟรีนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆ สามารถดูได้ถึงยังไม่ได้ลงทุนกับเขา เพื่อนๆ ก็สามารถดูได้แล้วก็เอาหุ้นเข้ามาไว้ในพอร์ตเนี่ยไม่มีจำกัดนะคะ แล้วก็ไปที่กดกระดิ่งนะคะเพื่อนๆ เราอยาก รู้ว่าจังหวะราคาเท่าไหร่แล้วอันนี้มาดามพิมพ์ไว้แล้วนะคะ นี่ 236 ใช่ไหม จังหวะราคาก็คือมาดามก็จะเข้าตอนที่มัน 220 นะคะ คือจังหวะราคาเนี่ยเพื่อนๆต้องไปอัปเดตทุกวันนะคะ อัปเดตเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆก็คือไป search ดูท่านกูรูต่างๆนะคะ ช่องที่มาดามติดตามก็จะมีอยู่หลายช่องนะคะ แต่ว่าหนึ่งในนั้นที่ดูประจำทุกๆวันก็คือช่องลงทุนในหุ้นอเมริกานะคะ ให้เพื่อนๆไป search คำนี้นะคะ เป็นอาจารย์เรียกว่าอาจารย์ก็ได้นะคะ เป็นผู้ที่ทำให้ชีวิตมาดามเปลี่ยนนะคะ ก็คือแอดอัมนะคะ นี่มาดามก็จะมีจังหวะลงทุนมาแล้วนะคะ 2 ตัวนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเปลี่ยนเนี่ยแบบว่าจะเอาแบบ safe safe เนี่ย200 ก็ได้นะเพื่อนๆนี่อย่างนี้เราก็พิมพ์ไว้นะคะ พอมันลงมา 200 ปุ๊บเราก็เข้านะคะ สมมุติว่ามีเงินอยู่ 3,000 นะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆแบ่งเลย ไม้แรกตรงราคาที่ 200 นะคะ ก็ลงไป 1,500 เลยค่ะ แล้วไม้ที่ 2 ถ้ามันลงมาอีกนะคะ ก็คือ 180 ค่ะ แล้วก็ save ไว้บันทึกไว้นะคะเพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนๆจะมีโน้ตนะคะ เพื่อบันทึกว่าโอ้หุ้นนี้เป็นหุ้นอะไรนะหุ้นนี้เป็นหุ้นปันผลใช่ไหมทุกๆไตรมาสจะมีปันผลตอนนี้ราคาอยู่ที่ 306 300 236 นะ เราก็จะขายครึ่งหนึ่งนะคะ ตอนที่ราคา 300 หรือ 400 เพื่อนๆก็มีแผนของเพื่อนๆก็คือ ก็คือพิมพ์เข้าไปไว้ตรงนี้นะคะ แล้วกดบันทึกนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นพอร์ตของเรานะคะ ตัวต่อไปนะคะเพื่อนๆอยากดูตัวไหนนะคะ เพื่อนๆพิมพ์ชื่อย่อของหุ้นได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากไป Healthcare เนาะ UNS นะคะ UNS เนี่ยก็คือหุ้น Healthcare ใช่ไหม ตอนนี้อยู่ที่ราคา 354 แล้วนะคะ เพื่อนๆไปดูท่านกูรูมาหลาย ๆ ท่านรู้จักแนวรับแล้วโอเคแล้วก็มาลงไว้นะคะ แนวรับนี้ก็คือเวลาหุ้นมันลงมาแนวรับนี้เพื่อนจังหวะนี้เพื่อนๆก็เข้าไปเลยนะคะ อย่างเช่นแบ่งไม้นะคะ เพื่อนๆมีเงิน 3,000 เข้าตรงนี้1,500แล้วก็เข้าตรงนี้อีก1,500นะคะ ถ้ามันลงนะคะ หุ้นมันมีขึ้นมีลงอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะลงมาถึงตรงนี้หรืออาจจะไม่ลงก็แล้วแต่ในช่วงตอนนั้นนะคะ เพื่อนๆว่ามีข่าวว่ามีเหตุการณ์อะไรเพื่อนๆต้องคอยติดตามหุ้นของเพื่อนๆเองนะคะ กดบันทึกนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นแนวที่เพื่อนๆมือใหม่สามารถดูหุ้นได้นะคะ ก็คือแอป Webull นะคะเพื่อนๆนี่ไม่มีจำกัดค่ะเพื่อนๆหุ้นตัวไหนเพื่อนๆสนใจสามารถ search หาได้เลยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวยาวเกินไปสวัสดีค่ะ